รถที่เคลือบแก้วกราฟีนไปกับเราแล้วเป็นระยะเวลา หนึ่ง ปี สภาพเป็นยังไงบ้าง ยังเงาอยู่ไหม วันนี้เรายังมีเครื่องวัดความเงาเป็นตัวช่วยชี้วัดอีกอย่างหนึ่งนะครับ โดยรถคันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษหลังจากเคลือบมา ก็ใช้งานทุกวันตามที่เจ้าของรถเขาใช้ แล้วก็สัปดาห์หนึ่งล้างทีหนึ่งหรือไม่เกิน สอง สัปดาห์ล้างหนึ่งครั้ง จะลองวัดกันที่ตัวกระโปรงหน้ากับด้านบนหลังคานะครับนะครับ ต่อมาลองวัดบนหลังคากันบ้าง หลังคาน่าจะได้ค่าน้อยกว่าที่ฝากระโปรงแน่นอน ก็ถือว่ายังโอเคนะ อันแรก เก้าสิบสี่ เก้าสิบสาม นี่นะครับ ใครสนใจงานแบบนี้ก็ติดต่อกันมาได้นะครับผม